แพรวพันธุ์ ทำไมแพรวพันธุ์ ถึงพูดแบบนั้นล่ะ อย่าด้อยค่าตัวเองไปเลยนะแพรว ที่พี่กลับมาวันนี้นะ พี่เรียนจบ และพี่ก็มีตำแหน่งแม่ทัพ กลับมาเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าหากว่าพี่ อยากจะมีของขวัญให้กับตัวพี่เองบ้าง คุณพ่อกับคุณแม่ คงไม่ว่าอะไรพี่หรอก พี่เนี่ยจะต้องถามแพรว ว่าแพรวพร้อมที่จะเป็นของขวัญ ให้กับพี่หรือเปล่า
แล้วคุณเล็กแน่ใจจริงๆเหรอคะ ว่าคุณลุงคุณป้า เขาจะยอมรับในตัวของแพลวเขาจะไม่รังเกียจแพลวใช่ไหมคะ
แพรว แพรวต้องรู้ ว่าคุณพ่อกับคุณแม่พี่น่ะเป็นอย่างไร ไม่มีใครกล้าขัดใจพี่อยู่แล้ว และพี่ก็รู้ ว่าตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่ หรือว่าแพรวไม่เชื่อใจพี่ ขอบคุณแม่นกเล็กนะครับ ครับขอบคุณพี่เดียนะครับ
คุณแม่นกเล็กนะคะ ขอบคุณครูแบมภูษานะคะ
ครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลครับ ทางด้านนี้ด้วยครับทางด้านนี้
ถึงเธอผู้เป็น ดวงใจ สุดสวงใน หัวใจ คอยปอง
สี่ห้องใจ
ขอบคุณแม่เชียร์เล็กนะครับ
ของฉัน คอยจ้อง
ขอบคุณพี่ติ๊กนะ
เฝ้า แต่มองจ้องเธอทุกยามขอบคุณพี่เจมส์นะคะ
รักเธอจนเต็ม
ขอบคุณค่ะ
ดวงใจ
ขอบคุณพี่ชานินะคะ
เธอจะไม่
ขอบคุณแม่ติ๊กนะคะ
รักฉัน ก็ตาม
แต่ใจฉัน รักเหลือจะห้าม อยากจะถาม รักฉันหรือเปล่า
สักนิด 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 โปรดได้คิด เมตตาธนา สาวเจ้า
อย่าให้กระต่ายไม้เจอความสวยนั้นเล่า ข้าลอง รักเจ้า จนไม่ลืมหู ลืมตา
รักเธอจนเต็ม ดวงใจ จะเก็บเธอไว้ เหนือหิ้งบูชา
จะรักเธอ ไม่มีรอยร้าง
ปรารถนา แค่เพียงใจเธอ
คุณเล็ก
แพรวรังเกียจพี่เหรอ
ไม่ใช่นะคะแพรจะรังเกียจคุณเล็กได้ยังไงล่ะคะแพรต้องขอบคุณคุณเล็กซะมากกว่าที่คุณเล็กน่ะมีความรู้สึกดีให้กับแพร
แพรวอย่าคิดเยอะไปเลย อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่คนใช้ในบ้าน ถ้าพี่ไม่รู้สึกดีกับแพรว พี่จะมาหาแพรวที่นี่เหรอ
คุณเล็ก อย่ามาหลอกแพรวอย่าทำให้แพรวเสียใจได้ไหม
สักนิด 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 โปรดได้คิด เมตตาเถอะนะ สาวเจ้า
อย่าให้กระต่ายไม้จะและความสวยนั้นเล่า ข้าลงรักเจ้า จนไม่ลืมหู ลืมตา
รักเธอจนเต็ม ดวงใจ จะเก็บเธอไว้ เหนือหิ้ง บูชา
จะรักเธอ ไม่มีรอยร้าง
ปรารถนา แค่เพียง ใจเธอ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือ
ขอบคุณนะครับ
ให้กับพระเอกน้องแบงค์และก็น้องปอย คุณใหญ่มาเห็นแล้วครับ ต้องผิดหวัง